ทายกันดูว่านี่คือเนื้อปลาอะไรนะเฉลยท้ายคลิปนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่เมืองฉางโจวประเทศจีนนะอาหารจีนที่นี่ก็จะแบบว่าหลากหลายระดับหนึ่งนะก็อยู่ใกล้ๆเซี่ยงไฮ้นะครับผมอันนี้เป็นกุ้งผัดพริกนะครับผมกุ้งก็ตัวเล็กนิดนึงนะแล้วนี่ก็เป็นแกงจืดไก่และนี่ก็เป็นปลาไหลปลาไหลอันนี้อร่อยกว่าของญี่ปุ่นนะครับผมอันนี้คือปลาอะไรมา test กันนะนี่ก็เป็นหนังนะโหผมกินแล้วแบบ ไม่ไหวจริงๆหนังปลาไม่ได้ก็ลองกินเนื้อดูนะ มันก็แบบ โบ๊ะบ๊ะหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็เป็นเครื่องในนะผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะก็แบบว่าเพื่อนคนจีนก็บอกให้กินดูก็ลองกินดู ดูหน้าก็รู้ว่าอร่อยขนาดนี้โอ้โห ผะอืดผะอมกันเลยทีเดียวเชียว กินเนื้อดีกว่านะครับสรุปแล้วนะอันนี้ก็คือปลาปักกระเป้านะโหหนึ่งคนหนึ่งตัวหนึ่งจานกันไปเลยนะอันนี้ก็เป็นเหมือนอารมณ์หอยหลอดนะแต่ใหญ่กว่านะ
เหมือนเนื้อไก่
ของทุกอย่างนี่สดกันไปหมดเลยครับฉางโจวนะนี่ก็เป็นหอยเป๋าฮื้อนี่หอยเป๋าฮื้อ อร่อยอร่อยกันไปเลยเพราะเรากินปลาปักกระเป้ากันไปแล้วนะนี่ก็เป็นไส้หมูนะนี่ก็เป็นเต้าหู้เต้าหู้อาหารจีนไม่ปิดท้ายด้วยบะหมี่ก็ต้องข้าวผัดนะนี่ก็เป็นเส้นบะหมี่นะอร่อยมากโดนคนจีนมอมเรียบร้อยก็ต้องกินอะไรร้อนๆนะแบบนี้ก็สดชื่นกันไปเลยนะนี่ก็เป็น EP แรกสำหรับการท่องฉางโจวนะช่อง Review EV-Thing เห็นแบบนี้บอกได้คำเดียวว่าน่ากินมาก